ถั่งเช่าเนี่ยมันมันมันช่วยเราได้สองอย่าง
ครับ
นะครับถามว่าคนแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยกินได้ไหมกินได้
อืม
นะครับแต่นี้ว่ามันกินเนี่ยถ้าคนที่แข็งแรงเนี่ยไม่เจ็บไม่ป่วยคุณกินถั่งเช่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เอาง่ายๆครับคุณจะไม่เอาสมมติสมมตินะปีนึงคุณป่วยห้าครั้ง
อืมครับ ครับ
ถ้าคุณทานถั่งเช่าไปตลอดต่อเนื่องเนี่ยในปีนั้นคุณอาจจะไม่ป่วยเลยก็ได้หรือป่วยแค่ครั้งเดียวก็ได้
เออ จริงๆภูมิต้านทาน
เพราะมันเป็นภูมิต้านทานไงครับ อ่าต่อสู้กับเชื้อโรค
อื
นะครับถั่งเช่าเนี่ยมันเป็นคล้ายๆมันมาช่วยเม็ดเลือดขาว
ม อืม
อย่างเอาง่ายครับอย่างถ้าพี่ตูนเดินไปในท้องตลาด ไปไหนก็แล้วแต่เดินไปตามริมถนนสูดกลิ่นควันกลิ่นอะไร
ครับ เยอะแยะ
เข้าไปมันมีทั้งโอ้เชื้อโรคเชื้อราแบคทีเรียเข้าไปถามว่าเชื้อโรคหรือแบคทีเรียอะไรเข้าไปในร่างกายร่างกายจะเกิดการต่อสู้ก่อนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าร่างกายเกิดการต่อสู้พอต่อสู้เสร็จปั๊บ
อื้อฮือ
ถ้าร่างกายต่อสู้ไม่ไหวแพ้
อืม
พี่ก็จะป่วย
อืมแต่แต่ตอนนี้มันกำลังต่อสู้อยู่
ถูกไหม
ยังไม่รู้หรอกยังไม่เห็นหรอก
อ่า พี่ก็จะป่วย
เออ
อาการที่พี่ป่วยคืออะไรเพราะพี่สู้เชื้อโรคไม่ไหว
อือฮึ
พี่ก็เลยป่วยแต่ถ้าเกิดเรามีภูมิต้านทานดีเราต่อสู้กับเชื้อโรคถ้าเราชนะพี่ก็จะไม่ป่วย
เออ ว้าว
แค่นั้นเองครับ
โอ้โฮ
อ่านี่คือคุณสมบัติของถั่งเช่าแต่คนส่วนใหญ่ที่ทานถั่งเช่าง่ายลูกค้าผมเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะส่วนมากจะเป็นคนที่ป่วยทั้งหมด
แหม <chuckles> คือป่วยแล้วมาทานใช่ไหม
ป่วยแล้วค่อยมากินเพราะว่าฉันป่วยแล้วฉันต้องการหาตัวช่วยแล้วนะครับทีนี้คนที่ป่วยพอทานถั่งเช่า
แล้วมัน <chuckles> ครับ
มันจะเกิดการเปรียบเทียบไงครับ
อ๋อ
มันไม่เหมือนคนแข็งแรงคนแข็งแรงทานไปก็เลยพูดว่าเฮ้ยมันก็เหมือนเดิมมันก็ไม่มันก็ปกติมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะมันอยู่ข้างใน
ไม่เห็นเป็นไร ครับ มันอยู่ข้างในครับ
แต่ถ้าคนที่ป่วยทานถั่งเช่า
อืม
มันเห็นมันฟ้องด้วยตัวเลขเอาง่ายสมมติคนที่เป็นเบาหวาน
อื้อฮือ ครับ
ก่อนกินวัดน้ำตาลได้สองร้อย
ๆ อา
กินไปกล่องนึงวัดน้ำตาลได้เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบ
อืม
ตัวเลขมันฟ้องแล้วคุมอาหารด้วย คุมเรื่องของ
อา การออกกำลังกายต้องออกกำลังกายด้วย
อ่าออกกำลังกายด้วยใช่
เออ
จะลงเร็วมากครับถ้าเคสนี้แต่ว่าแต่ละคนน่ะ
มแต่ แต่มันมันมีความหวังแล้วล่ะ มันมีความหวังแล้วล่ะ
แต่ละคนไม่เหมือนกันไงบางคนก็ทานอย่างเดียวบางคนก็
ครับ อืม
ไม่ได้ออกกำลังกายไม่มีเวลาบ้างเราก็เข้าใจ
อืมครับ
นะครับก็แล้วแต่แต่ละคนไป
ผม สงสัยผมจะต้องเริ่มรับประทานกันอย่างมีวินัยแล้วล่ะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เป็นอะไร
ครับ ทานให้ให้มีวินัยทานให้เป็นนิสัย
เออ มัน มันยังไม่เป็นอะไร
นะครับ
แต่เราก็รู้สึกแล้ว บางทีเราก็เหนื่อยง่าย
ครับ
บางทีเราก็รู้สึกอ่อนเพลีย
เพราะอย่าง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 ถั่งเช่านะที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าโอเคละเรื่องของเบาหวาน
อืม ครับเบาหวานไง
มีงานวิจัยมา เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
อื
นะครับเรื่องของภูมิแพ้อันนี้ก็งานวิจัยมา
ม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมภูมิแพ้ใช่
นะครับนอกจากนั้นยังมีอีกครับเรื่องของมะเร็ง
อุ๊ย
ถั่งเช่ามีงานวิจัยเรื่องของมะเร็งเยอะมาก
มะเร็ง มันไปเกี่ยวยังไงได้ล่ะครับ?
นะครับถั่งเช่าเนี่ยนะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับถั่งเช่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเนี่ย
อ้อ ครับ
มันเป็นการยับยั้งเซลล์มะเร็งไม่ให้เจริญเติบโตครับ
อืม อืม
อ่ามะเร็งมีสี่ระยะ
ครับ
ระยะหนึ่งระยะสองระยะสามระยะสี่ ระยะหนึ่งกับสองเนี่ยบอกเลยถั่งเช่าเอาอยู่
อื้อฮือ
นะครับฟอร์นะครับถั่งเช่าเอาอยู่เลยฟอร์เลยแต่ระยะสามเนี่ยเนื่องจากเป็นมาเยอะแล้ว นะครับถั่งเช่ามันจะช่วยยับยั้งช่วยกด
อื้อฮือ
มะเร็งระยะสาม
อื้อฮือ
นะครับไม่ให้ลามเป็นระยะสี่
อื้อฮือ
ถ้าไม่ลามเป็นระยะสี่คุณก็ยังอยู่ได้ปกติ
ใช่ๆ
ถูกไหมครับอ่าก็ทานไปเรื่อยก็ยับยั้ง
ๆครับผม อืม
แล้วก็ช่วยไม่ให้ถังไม่ให้เซลล์มะเร็งไปเกิดตรงอื่นอีก
อื
ถั่งเช่าจะเป็นตัว
ม โอ้โฮ
คอยกดเซลล์อื่นๆที่มันจะเป็นมะเร็ง
เทวดามาแล้วเทวดา
นะครับ อ่านะครับ
X cordy
เพราะฉะนั้นก็เลยกลายว่าถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยยับยั้งเซลล์มะเร็งได้
ครับ ครับ อ๋อ
อ่าอันนี้คือข้อดีของมันมีงานวิจัยเยอะมาก
โอ้โฮ งั้นรีบเสีย รีบรับประทานเสียก่อนที่มันจะก้าวไปถึงขั้นที่ สี่
ใช่ครับ
มันเป็น หนึ่ง สอง สาม นี่ยังพออยู่หนึ่ง
ใช่
สอง นี่อาจจะหายไปเลย
หนึ่งสองเนี่ยฝ่อเลย
โอ
ทานไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆฝ่อไปครับเพราะว่าเซลล์อ่ะมันยังเล็กอยู่มันยังไม่ไม่เจริญเติบโตเต็มที่แต่ถ้าสามเนี่ยเซลล์มันโตเต็มที่แล้ว
้ ครับ อื้อฮือ
นะครับมันเป็นเยอะแล้วก็ยับยั้งกดไว้ไม่ให้ลามระยะสี่ถามว่าไม่เป็นระยะสี่คนก็ยังอยู่ได้ปกติ
ก็มัน มันก็แค่ยับยั้งไว้ได้ อย่างงี้ต้องกินสักเท่าไร ถ้าเป็นมะเร็งระดับอย่าง หนึ่ง สองสามเงี้ย
สองเม็ดก็พอแล้วครับเช้าเม็ดนึงก่อนนอนเม็ดนึงพอแล้วไม่ต้องกินเยอะ
มันดูเม็ดเล็กเหลือเกินอะ มัน มันไม่มันไม่เป็น
ใช่ครับ
มันไม่เป็นแบบก้อน
หรือ
ๆ ใหญ่ ๆ ให้เราเห็น
ถ้า ถ้าถ้าเรา
อืม
อ่าพอที่จะมีเงินหน่อย
ครับ
อาจจะทานสามเม็ดสี่เม็ดก็ได้มันจะได้ไปช่วยส่วนอื่นไงครับ
แล้วมันไม่ได้เป็นการที่สะสมเหรอครับ
อ่า
กินเข้าไปมัน
ก็อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าเรามีใบตรวจหาสารปนเปื้อน
เออ อ๋อครับ
ซึ่งถ้าไอใบตรวจเนี้ย ปรากฏว่ามันมีสารปนเปื้อน สะสมอยู่ อันนี้แหละครับถ้าทานไปสะสมแน่นอน
มีความรู้สึกว่า เออ อย่างงี้เนี่ยนะ ถ้าไปให้พ่อแม่เราทานเนี่ย พ่อแม่เราจะได้สุขภาพดี แล้วนี่อายุสักขนาดไหนที่จะทานได้ แม่ผมเนี่ย เก้าสิบสาม
อายุสิบห้าปีขึ้นไป
ครับ
คุณสามารถที่จะทานเรียกโดสโดสผู้ใหญ่ ทานโดสผู้ใหญ่ไปได้แล้วจนกระทั่งถึงแปดสิบ
อืม
เก้าสิบ
โอ้โฮ
เพราะว่าทำไมถึงแปดสิบ เก้าสิบทำไมถึงต้องทาน
ครับ
เพราะว่าอายุเยอะขนาดนั้นเนี่ยร่างกายเนี่ย
อื้อฮือ
ในการที่จะสร้างอะไรบางอย่างเนี่ยมันเสื่อมสภาพไปหมดแล้ว นะครับพี่นะครับกระบวนการในการสร้างเซลล์ใหม่
อ๋อครับ ครับครับ
กระบวนการอะไรต่างๆระบบต่างๆในร่างกายมันทำงานได้ไม่ค่อยดีแล้ว
ๆ อา แล้วถั่งเช่าจะช่วยได้เหรอครับ X cordy ช่วยได้เหรอ?
ถังเช่าเนี่ยครับ อย่างน้อยๆนะครับหลังจากที่ทานในที่รู้สึกได้เลยคือเรื่องของ ถั่งเช่ามันไปเพิ่มออกซิเจน ในเลือด
อ๋อ
เขาจะรู้สึกเลยครับว่า
สดชื่น
ฉันสดชื่นฉันมีเรี่ยวมีแรง
เอ อ ๆ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลอง
นี่คือสิ่งที่คนสูงอายุสัมผัสได้อย่างแรกเลย
เดี๋ยวลอง อืม อย่าไปบอกแม่ผมนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ลอง
อ่า
ไปแอบลองไปวิจัย
เอาไปทานเสร็จปั๊บ
วิจัยไปทดลอง
เฮ้ย กินแล้วมันมีเรี่ยวมีแรงมากขึ้นกินแล้วมันกระปี้กระเป๋าอ่า
เออเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาบอก เดี๋ยวเขาบอก เดี๋ยวเขาบอก
ครับอะไรอย่างนี้
ถ้าไม่ดีเขาก็บอกไม่ดีถ้าดีนะเขาก็บอก
ใช่
พวกคนแก่เนี่ยมันพูด ป ปากร้ายพูดตรง
เพราะว่าอย่าลืมว่าถั่งเช่าเนี่ยสิ่งที่เขาไปทำที่แรกคือเขาไปทำเรื่องระบบเลือดครับ
เออ
ระบบเลือดการไหลเวียนของเลือดเนี่ยสำคัญมาก
อ๋อ โอ้โฮสำคัญมากเท้าชามือชาช่วยได้ไหมครับ
นะครับมันเกี่ยวเนื่อง
เท้าชามือชาเนี่ย
แน่นอนครับเพราะว่าออกซิเจนมันเพิ่มขึ้นไงฮะเลือดมันไปหล่อเลี้ยงได้ดีขึ้นอาการชาก็จะลดลง
ครับ เฮ้ย ผมนึกถึงอีกอย่างหนึ่ง ชา ชา เดี๋ยวนี้พออายุมาก ๆ ขึ้นเนี่ยนะครับ เพื่อน ๆ ก็มากระซิบ "เฮ้ย ถั่งเช่าเนี่ยเขาลือกันว่ามัน อา มันช่วยเรื่อง เอ่อ ส ความสุขในครอบครัวได้ความสุข
อ่า
ความ <tsk> เรื่อง เรื่องเซ็กซ์เซ็ก อะไรอย่างเงี้ยนะ แหม มันก็ <tsk> กระดากปากว่าผมเป็นผู้ดีไม่ค่อยพูดเรื่องอย่างงี้
มันมันมันเป็น
มัน มันจริงหรือเปล่า?
ผล ผมบอกว่ามันเป็นผลพลอยได้มากกว่า
อ๋อ
คืออย่างปกติบางคนเนี่ยโอเคเริ่มอายุสูงขึ้นสี่สิบเอาง่ายผมพูดถึงคนสี่สิบขึ้นนะ
ครับ ครับ
สี่สิบ ห้าสิบเริ่มเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ละ
ครับ
เรื่องของสมรรถภาพแล้ว มันอาจจะไม่ใช่เหมือนวัยรุ่นยี่สิบต้นๆสามสิบแล้วอ่า
อืม ใช่ ๆ ๆ มันไม่ไม่เหมือน
ทีนี้ พอทานถั่งเช่าไปเนี่ย
อา
ถั่งเช่าเนี่ยนะครับหนึ่งคือมันจะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น
ครับ
พอร่างกายแข็งแรงขึ้นเอางี้นึกสภาพเหมือนพี่กลับไปเป็นหนุ่มเหมือนเดิม เหมือนเราได้ย้อนวัยกลับไป
ถึงขนาดนั้นเชียวเหรอครับ
อ่า
แตะตัวไม่ได้เลย
นึกนึกสภาพ อ่านึกสภาพย้อนวัยกลับไปปุ๊บทุกอย่างมันก็ใช้งานได้ปกติไงพี่พี่นึกออกไหมล่ะ
เออ
อ่า
อ๋อ <chuckles> มันก็แตกตื่น
แต่ว่า มันต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าโหยผมทานเม็ดเดียวมันปึงปังปึงมันไม่ใช่ไวอาก้าไงพี่ถูกไหมล่ะ
เออ อ๋อ ไวอากร้านี่มันไปไปนั่งนั่ง
อ่า ถั่งเช่ามันไม่ใช่ไวอาก้า
ๆ อยู่เฮ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
อ่าอันนี้ก็คือกินไปเรื่อยต่อเนื่องต่อเนื่องเดี๋ยวเดี๋ยวมันใช้งานได้เองครับ
อืม อ๋อ
เดี๋ยวตื่นเช้ามามันเคารพธงชาติเองนะ
<laughs> เออมีผมผมก็
<laughs> นะครับ เพราะว่า
เพิ่งทราบเนี่ยว่ามันจริง เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ถั่งเช่าเนี่ยบางคนจะรู้จักมันมีฉายาถั่งเช่าเนี่ยทุกคนจะรู้จักในนามของไวอาก้าแห่งเทือกเขาหิมาลัย
เออ
นี่คือฉายาของเขา
อ๋อ ก็ อ๋อ มันไม่ปึงปังทันทีกินปั๊บอะไรอย่างงั้น
ใช้เวลาครับ
ใช้เวลา
อ่าแต่ว่าถ้าปึงปังแล้วยาวครับทีนี้
อ๋อ
คือเหมือนสุขภาพเราดีแล้วเนี่ยเราจะใช้งานตอนไหนก็ได้
ครับ อ
อ่าเนื่องจากเรามันมาดูแลองค์รวม
ื ม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
ต้องลองเสียหน่อยครับ อายุขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับ ไม่แน่อาจจะมีลูกได้ไหม อาจจะมีลูกมีฤกษ์อะไรขึ้นมา
อ่ามีงานมีมีงานวิจัยครับมีงานวิจัย
ถั่งเช่า X cordy ถั่งเช่าที่ควบคุมการผลิตทุกขั้นตอนจากฟาร์มมาตรฐานของเราเอง จึงใหม่และสดเสมอ เพื่อสุขภาพของท่านและครอบครัว ต้องรับประทานถั่งเช่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียแต่วันนี้